ครับ อันนี้ลูกค้าเอามาลับคม ฟันวอน ยู เอส แท้เลยครับ แต่ใช้งานมานานมากเลย สภาพการใช้งาน ก่อนลับคมเรามาลองทดสอบความคมดูครับ ว่าลูกค้าส่งมาลับคมเนี่ยมันคมดีไหม เรามาลองกับเส้นด้าย อันนี้เป็นด้ายดิบครับ โอ้ ตัดไม่ได้เลยครับ แต่อย่างเงี้ยถ้าตัดผมน่าจะดึงผมละ เดี๋ยวเราลองทดสอบลับคมแล้วเรามาลองทดสอบกันดูใหม่ครับ ว่าจะคมดีไหมครับ หลังจากลับคมเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้วอน ตัวสักครู่นี้เราลับคมเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก่อนส่งมอบเรามาลองทดสอบความคมกันดูครับ ว่าจะคมดีไหมครับ ลองกับเส้นด้ายครับ ด้ายเนี่ยมันเหนียวกว่าผม ถ้าด้ายขาดผมก็ขาดครับไม่เหลือหรอ ผมครับ ผมครับ อยากได้คมๆแบบนี้มาไปเลี้ยวรับ